อ่าฮะโย อ่า ผมทำเพลงเด็กเก็บเอาดอกไม้มาให้เธอร้อยเรียงเป็นช่อผูกโบสีแดงขับรถมาแตงไปให้เธอถึงเธอจะไปโครงกระดูกไปแล้วผมก็จะขุดหาให้เจอและถึงแม้เธอไม่ได้เป็นแพทย์ผมก็จะเป็นคนไข้เธอขอบคุณที่เดินมาร่วมทางขอบคุณที่ยังไม่วางสายความรู้สึกที่มีให้เธอมันยังไม่จืดไม่จางหายที่ได้แบบเธอมีแค่คนเดียวที่อื่นนะไม่มีวางขายถ้าขาดเธอไปชีวิตของผมมันคงจะไม่มีความหมายปล่อยเสียงไปตามสายออกผ่านใจไปส่งเธอวันไหนอากาศเกิดหนาวขึ้นมาให้ผมเอาผ้าไปห่มเธอฝนตกหรือแดดออกจะขอขับรถหมอบไปส่งเธอต่อให้คุณเป็นเด็กดื้อแค่ไหนผมก็จะไม่บ่นเธออยู่บนสนามใจขอบคุณที่ให้ผมเข้าเกมเก็บความรักที่มีทั้งหมดเขียนมันลงไปเล่าเพลงผมจะรักคุณไปจนกว่าจะเข้าเมนคิดเอาว่าผมรักคุณแค่ไหนผมน่ะรักคุณเท่าเพลงเว้ย ผมรักคุณเท่าเพลงคิดเอาว่าผมรักคุณแค่ไหนผมรักคุณเท่าเพลง